สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีคุณยินนะคะ
ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับข้อคิดชีวิตค่ะ เมื่อ EP ที่แล้วค่ะ ได้มีการพูดคุยถึงความหมายของธูปไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะมีญาติธรรมฝากถามมาอีกค่ะว่าเวลาที่เราบูชาพระค่ะ
ค่ะ
ต้องใช้เทียนเล่มเดียวหรือว่าเป็นคู่คะแล้วมีความหมายยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เวลาเราจุดเทียนบูชาคุณพระรัตนตรัยนะคะทั้งหมดเราจะใช้ทั้งหมด2เล่มค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ การจุดเทียนก็เป็นการระลึกถึงหรือเป็นการบูชาคุณของศีลแล้วก็ธรรมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระบรมศาสดานะคะ ที่พระองค์ทรงค้นพบด้วยปัญญาของพระองค์เองค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเทียนเล่มซ้ายมือนะคะของผู้จุดจริงๆแล้วก็คือเราจะต้องถ้าเราหันหน้าเข้าโต๊ะพระใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเทียนอยู่2เล่มนะคะเล่มซ้ายมือจะเป็นเล่มที่เราต้องจุดก่อน
ค่ะ อืม
นะคะ เล่มซ้ายมือเนี่ยค่ะความหมายของเขาก็คือเป็นการจุดเพื่อบูชาพระวินัยหรือศีลนั่นเองนะคะและหลังจากนั้นเราก็จุดเทียนเล่มขวามือของเรานะคะเทียนเล่มขวามือของเราค่ะก็จะเป็นการบูชาพระธรรมค่ะที่พระองค์ทรงค้นพบ
อ๋อค่ะ
แล้วสั่งสอนหมู่มนุษย์และเทวดานะคะให้มีจิตใจที่อ่อนโยนนั่นเองค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะคลายข้อสงสัยแล้วนะคะสำหรับธูปแล้วก็เทียนนะคะเดี๋ยว EP หน้าต้องเป็นดอกไม้แน่เลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ